คลิปนี้มาคุยกันดีกว่าครับว่าถ้าเส็ตโชมารูกับอินุยาฉะไม่ได้ใช้ดาบในการต่อสู้เนี่ยเขาจะสามารถใช้เขี้ยวเล็บในการต่อสู้อย่างไรได้บ้าง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับประเด็นพูดคุยเรื่องอินุยาฉะในคลิปนี้นะครับผมจะเอาประเด็นที่ว่าถ้าอินุยาฉะกับเส็ตโชมารูเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ดาบในการต่อสู้นะครับเขาจะสามารถต่อสู้อะไรยังไงได้บ้างนะครับก็คิดว่าเป็นหัวข้อที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับหลายๆคนก็อาจจะเคยเห็นเส็ตโชมารูกับอินุยาฉะเนี่ยต่อสู้โดยไม่ใช้ดาบกันมาบ้างนะครับโดยที่ว่าของเส็ตโชมารูเนี่ยผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องดาบของเขาไปแล้วนะครับว่าเขามีดาบอะไรบ้างแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำดาบของอินุยาฉะเท่าไหร่นะครับผมดาบเขี้ยวอสูรเนาะแต่ว่าอยากมาคุยก่อนครับผมว่าถ้าเกิดว่าไม่มีดาบเนี่ยเขาจะต่อสู้กันยังไงผมเนี่ยจะพูดทั้งในเชิงของการโจมตีแล้วก็การป้องกันด้วยนะครับว่าสองคนเนี่ยเขาสามารถต่อสู้ในระยะประชิดได้ยังไงระยะไกลได้ยังไงแล้วก็มีพลังป้องกันมีความถึกทนทานในการต่อสู้กับศัตรูได้มากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งอันนี้ผมบอกได้เลยว่าเกณฑ์การต่อสู้มีอยู่สามขั้นนะครับแล้วก็เกณฑ์การป้องกันพูดรวมๆได้อีกหนึ่ง step ครับผมเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ว่าด้วยเรื่องของการต่อสู้โดยองค์รวมโดยไม่มีอาวุธของทั้งเซตโชมารุแล้วก็อินุยาฉะก็แล้วกันนะครับโดยพูดถึงสี่ step นะครับก็คือขั้นที่หนึ่งการต่อสู้ในการโจมตีระยะใกล้ครับผมแล้วก็แล้วก็อันที่สองนะครับคือเป็นการโจมตีระยะไกลครับแล้วก็อันที่สามเป็นการใช้พลังปีศาจในการโจมตีศัตรูนะครับผมซึ่งทั้งเซตโชมารุกับอินุยาฉะเนี่ยเป็นลูกของขุนพลสุนัขอสูรหรืออินุไทโชนะครับซึ่งเป็นปีศาจที่ยิ่งใหญ่เขาก็ต้องมีเลือดของท่านราชาอสูรเนี่ยหลั่งไหลอยู่ในตัวนะครับก็สามารถใช้พลังปีศาจในการต่อสู้กับศัตรูได้นั่นเองการใช้พลังปีศาจของเซตโชมารุกับอินุยาฉะก็มีความแตกต่างกันเดี๋ยวไปเจาะกันในการพูดถึง step ที่สามตรงนี้นะครับแล้วก็ step ที่สี่เนี่ยอันนี้จะไม่ใช่เรื่องของการโจมตีนะครับแต่จะเป็นเรื่องของการป้องกันนะแล้วก็หรือก็คือเรื่องของความถึกทนในการต่อสู้กับศัตรูอย่างที่บอกไปตอนต้นนั่นเองนะครับผมอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูทีละขั้นเลยครับว่าทางอินุยาฉะและเซตโชมารุมี step ในการต่อสู้ยังไงบ้างครับ step ที่หนึ่งก่อนเลยนะครับการโจมตีระยะใกล้ครับผมการโจมตีระยะใกล้เนี่ยต้องบอกเลยว่าทั้งเซตโชมารุกับอินุยาฉะเนี่ยใช้กรงเล็บในการต่อสู้เหมือนกันเลยครับซึ่งการใช้กรงเล็บของไอ้สองพี่น้องคู่นี้นะครับก็ต่างกันนะของอินุยาฉะเนี่ยเราจะคุ้นเคยด้วยการใช้ท่าโจมตีที่มีชื่อว่ากรงเล็บฆ่าวิญญาณนะครับผมซึ่งก็เป็นการใช้กรงเล็บของอินุยาฉะที่มีความแหลมคมเนี่ยแหละครับในการข่วนศัตรูนั่นเองครับผมอ่าซึ่งก็ไม่แน่ใจว่ามันมีออร่ามีไอปีศาจอะไรที่ทำให้มีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นขนาดนั้นหรือเปล่านะเวลาที่อินุยาฉะใช้โจมตีศัตรูก็ต้องตะโกนก่อนว่ากรงเล็บฆ่าวิญญาณนั่นเองนะครับผมถ้าพูดถึงในมุมของเซตโชมารุนะครับการโจมตีระยะใกล้เซตโชมารุก็ใช้เล็บเช่นกันซึ่งเล็บของเซตโชมารุสามารถโจมตีรุนแรงได้สองขั้นนะครับขั้นที่หนึ่งเลยก็คือข่วนธรรมดาครับเหมือนอินุยาฉะเลยนะเป็นกรงเล็บที่ข่วนโจมตีศัตรูแล้วก็ฉีกร่างของศัตรูได้นะครับแต่อีก step หนึ่งก็คือว่าเซตโชมารุสามารถใช้กรงเล็บที่มีพิษในการโจมตีใส่ศัตรูได้เช่นกันครับ ซึ่งพิษจากเล็บของเซตโชมารูบอกเลยว่ามีความอันตรายสูงมากเลยคือสามารถละลายของแข็งๆละลายหินละลายกระดูกอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับผมอ่าอันนี้ถือว่ามีความอันตรายมากกว่ากรงเล็บของอินุยาฉะแน่ๆแล้วแล้วก็ก่อนจะไปการต่อสู้ระยะไกลนิดนึงนะผมขอพูดถึงกรงเล็บพิษของเซตโชมารูนิดนึงนะครับกรงเล็บพิษของเซตโชมารูเนี่ยจะเรียกว่าโจมตีระยะไกลก็ไม่ได้ครับแต่ว่านอกจากจะใช้กรงเล็บที่มีพิษในการโจมตีระยะประชิดใส่ศัตรูแล้วเนี่ยเซตโชมารูยังสามารถพ่นพิษจากเล็บของเขาโจมตีใส่ศัตรูได้ซึ่งระยะถือว่าไกลจากระยะประชิดนิดนึงครับผมแต่ว่าก็ไม่ไกลถึงขั้นที่โจมตีศัตรูที่อยู่ห่างเป็นเมตรได้นะครับผมอ่ะประมาณนั้น step ต่อมาเดี๋ยวจะคุยกันในเรื่องของการโจมตีระยะไกลของเซตโชมารูกับอินุยาฉะนะครับสองคนนี้เนี่ยถ้าเขาต้องการโจมตีระยะไกลนะครับเขาก็มีท่าไม้ตายประจำตัวกันอ่ะมาเริ่มที่อินุยาฉะกันก่อนนะครับถ้าอินุยาฉะต้องการโจมตีศัตรูในระยะไกลเขาจะมีท่าไม้ตายที่มีชื่อว่ากรงเล็บดาบโลหิตครับผมซึ่งกรงเล็บดาบโลหิตของอินุยาฉะนะเท่าที่ผมสังเกตเนี่ยส่วนใหญ่นะครับอินุยาฉะเขาจะต้องมีแผลเกิดขึ้นก่อนภาพจำมาคือแบบโดนศัตรูเฉือนนู่นนี่นั่นมาก่อนนะครับเป็นแผลใช่ไหมพอเป็นแผลปุ๊บมีเลือดอินุยาฉะก็จะเอามือเอื้อมไปตรงแผลนั้นแล้วก็ได้เลือดมาจำนวนหนึ่งแล้วก็ฟาดไปเป็นกรงเล็บดาบโลหิตนั่นเองนะครับซึ่งท่าไม้ตายนี้สามารถโจมตีในระยะไกลได้ความรุนแรงเนี่ยก็ไม่ค่อยจะชัดเจนนะครับคือแบบไม่ค่อยได้เห็นใช้ปลิดชีพศัตรูเป็นเรื่องเป็นราวได้นะก็คือโจมตีให้ได้รับความเสียหายโดยที่ว่าตัวเองต้องได้รับความเสียหายก่อนนะครับผมคุ้นๆว่าไม่เคยเห็นอินุยาฉะเนี่ยทำตัวเองให้เป็นแผลแล้วก็ใช้ท่ากรงเล็บดาบโลหิตอันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นท่าไม้ตายที่มีเงื่อนไขค่อนข้างเยอะแล้วก็พลังทำลายล้างไม่ค่อยสูงเท่ากับเมื่อเทียบกับการที่ตัวเองต้องได้รับบาดเจ็บก่อนนะครับทีนี้พูดถึงในมุมของเซตโชมารุถ้าต้องการโจมตีระยะไกลท่าไม้ตายของเขาเนี่ยไม่มีการพูดชื่อท่านะครับแต่จะเรียกว่าเป็นแส้จากกรงเล็บก็ได้เหมือนกันนะครับผมซึ่งแส้จากกรงเล็บอันนี้ของเซตโชมารุต้องบอกก่อนนะครับว่ามีแค่เฉพาะในอนิเมะเท่านั้นนะเพราะว่าในมังงะเนี่ยเขาจะใช้กรงเล็บพิษอันนี้คือเป็นการวาดที่ง่ายนะครับแต่ว่าถ้าทุกคนไปดูถ้าทุกคนไปลองดูในอนิเมะครับถ้าไอ้แส้กรงเล็บอันนี้ของเซตโชมารุเนี่ยมันจะมีการโจมตีที่เป็นแบบมีการเคลื่อนที่ที่พลิ้วไหวนะครับแส้มันจะเคลื่อนที่แบบสลวยสวยเก๋มากเลยนะเออซึ่งอันนี้พอเข้าใจได้เลยว่าถ้าไปอยู่ในมังงะปุ๊บเนี่ยมันจะไม่มีท่านี้ให้เห็นก็ไม่แปลกอะไรเพราะว่ามันต้องอาศัยการเคลื่อนไหวของท่าที่ค่อนข้างเยอะนะครับท่าไม้ตายนี้เซตโชมารุก็ใช้บ่อยคือเวลาที่เขาใช้เนี่ยเขาก็จะใช้จากเล็บของนิ้วชี้กับนิ้วกลางเป็นหลักเนาะเท่าที่สังเกตนะครับก็คือมันจะทำให้มีแส้ออกมานะครับซึ่งแส้ก็จะเป็นแส้ที่เป็นแบบแสงๆหน่อยนะซึ่งอันนี้สามารถฟาดศัตรูได้แล้วก็ทำให้ศัตรูถึงแก่ชีวิตได้เลยนะครับเปิดตัวตั้งแต่ตอนแรกของในอนิเมะที่โผล่มาเงี้ยม้วนตัวม้วนตัวม้วนตัวไอ้พวกแบบหมาป่าที่จะเข้ามาโจมตีเซตโชมารุตอนนั้นก็คือแบบแหลกสลายเลยนะครับอ่าหมายความว่าถ้าโจมตีแบบด้วยความเร็วมันก็มีอานุภาพในการทำลายร่างของศัตรูให้แหลกได้เลยนะครับแล้วก็เวลาต่อสู้กับอินุยาฉะอย่างนี้เขาก็สามารถที่จะฟึบเหวี่ยงแส้เหวี่ยงแส้เหวี่ยงแส้โจมตีระยะไกลได้อินุยาฉะก็โจมตีกลับได้ลำบากนะครับเข้าประชิดก็จะโดนเล็บพิษเข้าเล่นงานอีกนะเออถือว่าท่าไม้ตายนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับอย่างถ้าเปรียบเทียบเนี่ยท่าโจมตีระยะไกลที่บอกเมื่อกี้ของอินุยาฉะผมนึกไม่ออกครับผมว่าอินุยาฉะมันใช้กรงเล็บดาบโลหิตในการจัดการศัตรูไปมากน้อยแค่ไหนแต่ว่า ถ้าเป็นแส้กรงเล็บของเซตโชมารูเนี่ยปลิดชีพศัตรูมาก็เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกโจรป่าก็เคยใช้นะหรือจะเป็นพวกอสูรพวกปีศาจอะไรพวกนี้ได้หมดเลยครับผมอ่ะเริ่มเห็นแล้วว่าเซตโชมารูเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการโจมตีระยะใกล้หรือจะเป็นการโจมตีระยะไกลก็มีภาษีดีกว่าอินุยาฉะทุกประการเลยนะเรียกว่าเป็นปีศาจที่มีความอันตรายมากกว่านั่นเองครับผมต่อไปนะครับผมจะเป็น step ที่สาม step ที่สามคือการใช้พลังปีศาจในการต่อสู้กับศัตรูนะครับคือต้องบอกว่าภาษาญี่ปุ่นนะครับผมมันจะใช้คำว่าเฮงเกะครับผมเฮงเกะเนี่ยถ้าแปลจากของภาคไทยที่ผมเคยดูของไทก้าหรือของช่องเก้าอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเขาจะใช้คำว่าเปลี่ยนร่างนะเออซึ่งคำว่าเปลี่ยนร่างเนี่ยมันก็พอจะได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าพูดในมุมของเซตโชมารูเนี่ยคำว่าเปลี่ยนร่างใช้ได้ครับคือเขากลายเป็นแบบปีศาจอสูรสุนัขตัวใหญ่ใช่ไหมแต่ว่าของอินุยาฉะเนี่ยเขาใช้คำว่าเฮงเกะเหมือนกับเซตโชมารูนั่นแหละครับแต่ว่ามันไม่ได้มีการแปลงร่างเป็นอสูรสุนัขอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าอินุยาฉะเขาจะมีการเปลี่ยนตาเป็นสีแดงแล้วก็เหมือนกับจะมีลายของอสูรเล็บก็ยาวยิ่งขึ้นนะครับซึ่ง step นี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเซตโชมารูก็เหนือกว่าเช่นกันนะครับเดี๋ยวพูดถึงของอินุยาฉะก่อนนะการเปลี่ยนร่างนะครับอันนี้ยึดตามที่ดูภาคไทยมาเนาะเออก็คือว่าอินุยาฉะถ้าเขาจะเปลี่ยนร่างเปลี่ยนตอนที่เขาอะสูญเสียดาบเขี้ยวอสูรไปนะครับสูญเสียในที่นี้คือดาบเขี้ยวอสูรได้รับความเสียหายหักไปอะไรเงี้ยตอนที่สู้กับโกชินคิก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับก็คือดาบเขี้ยวอสูรหักอินุยาฉะก็เปลี่ยนร่างเลยแล้วทีนี้เนี่ยถ้าอินุยาฉะเขาถือดาบเขี้ยวอสูรอยู่แม้ว่าจะไม่หักก็ตามแต่ถ้าเขาตัดสินใจปล่อยดาบเขี้ยวอสูรไปปุ๊บเนี่ยสัญชาตญาณของความเป็นปีศาจมันจะตื่นขึ้นมานะครับแล้วก็อินุยาฉะก็จะเปลี่ยนร่างไปเป็นร่างอสูรซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะทำให้อินุยาฉะมีพละกำลังที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าอ้างอิงคำพูดของเซโชมารุแล้วเนี่ยเซโชมารุเคยบอกว่าอินุยาฉะพอมันอยู่ในร่างนี้ปุ๊บมันจะกลายเป็นปีศาจที่มีแค่สัญชาตญาณเท่านั้นอย่างนั้นเหรอมันไม่กลัวตายไม่อะไรเลยหรือนะครับซึ่งประเด็นเนี้ยเซโชมารุก็เคยคุยกับโบคุเซนโอซึ่งเป็นต้นไม้พันปีที่พ่อของอินุยาฉะเคยเอากิ่งก้านของเขาเนี่ยมาทำเป็นฝักดาบของดาบเขี้ยวอสูรแล้วก็ดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นนะครับโบคุเซนโอเนี่ยบอกว่าเซโชมารุเนี่ยเป็นปีศาจที่ไม่ว่าจะถูกไล่ต้อนแค่ไหนก็ยังมีสติอยู่ได้แต่ว่าพอเป็นอินุยาฉะปุ๊บเนี่ยเลือดปีศาจเข้าครอบงำร่างกายเสร็จแล้วมันก็จะทำตามสัญชาตญาณและไม่มีสติและถ้าโดนบ่อยๆปุ๊บเนี่ยอินุยาฉะก็จะกลายเป็นปีศาจโดยสมบูรณ์นะครับแน่นอนว่าพละกำลังเพิ่มขึ้นอย่างที่บอกไปนะครับเขี้ยวมีการงอกยาวเล็บมีการงอกยาวนะครับโจมตีศัตรูได้ดีมากๆเลยนะอันนั้นก็คือจะเป็น step ที่สามคือการใช้พลังปีศาจแบบนี้ของอินุยาฉะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนเซโชมารุก็มีการเกริ่นไปแล้วเมื่อกี้ว่าเขาสามารถแปลงร่างเป็นสุนัขอสูรตัวขนาดใหญ่ได้ซึ่งพอกลายเป็นร่างนี้ปุ๊บก็จะมีพลังที่มหาศาลขึ้นอยู่แล้วครับผมแล้วก็สิ่งที่น่ากลัวเลยก็คือเนื่องจากเป็นปีศาจอสูรใช่ไหมน้ำลายของเซโชมารุนะครับเวลาที่มันหยดลงสิ่งของเนี่ยสิ่งของที่อยู่ด้านล่างก็จะละลายเพราะว่าร่างกายของเซโชมารุต้องบอกเลยว่ามีพิษที่ค่อนข้างรุนแรงนอกจากออกมาจากเล็บได้แล้วยังออกมาจากน้ำลายได้ด้วยอีกอย่างหนึ่งที่ต้องพูดเลยก็คือประเด็นการเปลี่ยนร่างอันนี้ของเซโชมารุนะครับเพื่อต่อสู้จริงจังรู้สึกต่อสู้กับอินุยาฉะรอบแรกใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยนร่างตอนที่สู้กับมากาซึฮินะครับซึ่งการเปลี่ยนร่างเป็นอสูรสุนัขอันนี้ของเซโชมารุต้องบอกเลยว่าจำนวนครั้งค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็เคยแปลงอีกทีนึงตอนเจอแม่มั้งเออคือแบบไม่ได้ใช้ร่างนี้ในการต่อสู้มากขนาดนั้นนะครับแต่ว่าต้องถือว่าน่าเกรงขามสำหรับร่างนี้ของเซโชมารุนะครับจำนวนการแปลงร่างเนี่ยมันค่อนข้างน้อยนะครับก็อาจจะบ่งบอกสเกลพลังอะไรไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่ผมพูดได้อย่างหนึ่งชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า ครั้งแรกที่อินุยาฉะต่อสู้กับเซโชมารูแล้วถ้าเกิดว่าเซโชมารูเปลี่ยนร่างเป็นร่างนี้เข้าต่อสู้กับอินุยาฉะถ้าอินุยาฉะไม่มีดาบเขี้ยวอสูรไม่มีทางชนะเซโชมารูได้แน่นอนครับก็ผ่านไปนะครับสำหรับการต่อสู้การโจมตีจู่โจมใน step ที่สามก็คือการใช้พลังปีศาจในการต่อสู้นั่นเองครับทีนี้ในประเด็นของการโจมตีการจู่โจมการรุกอีกฝ่ายหนึ่งนะครับก็จะมีสาม step อย่างที่บอกไปนะแล้วก็ขอพูดถึงอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการตั้งรับบ้างครับเรื่องของการตั้งรับนะครับต้องบอกก่อนว่าอินุยาฉะกับเซโชมารูเนื่องจากว่าเขาเป็นปีศาจเหมือนกันพละกำลังในการฟื้นฟูร่างกายต้องบอกเลยว่าสูงกว่ามนุษย์แน่ๆแล้วอินุยาฉะอย่างเงี้ยโดนเจาะร่างกายเป็นรูแล้วนะครับโดนเสียบนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยร่างกายก็ฟื้นคืนชีพร่างกายก็ฟื้นฟูขึ้นมาได้เลยนะอันนี้ก็คือจะมีพลังฟื้นฟูที่เหมือนกันนะครับทีนี้พูดถึงในแง่ของความทนทานนะครับอินุยาฉะเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาอยู่ในร่างอสูรที่ผมบอกไปใน step ที่สามเมื่อกี้นะครับความทนทานของร่างกายเนี่ยจะดีขึ้นแล้วก็ความกลัวความเจ็บปวดจะไม่มีครับผมคือมันต่อสู้ตามสัญชาตญาณอย่างที่บอกไปนะครับแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเป็นอยู่ในร่างปกติร่างที่เราเห็นเป็นพระเอกอยู่หล่อๆกับคังโงเมะอย่างเงี้ยร่างปกติร่างครึ่งอสูรของเขานะครับก็ค่อนข้างทนมือทนตีนนะครับเท่าที่เคยดูอินุยาฉะต่อสู้กับโคงะมานะครับค่อนข้างทนมือทนตีนแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ช่วยป้องกันในเรื่องของแรงระเบิดหรือความร้อนได้นะครับก็คือเสื้อขนหนูไฟสีแดงของอินุยาฉะนั่นเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างพึ่งพาได้นะแต่จะเห็นได้อย่างหนึ่งว่าอินุยาฉะนะครับยังไม่สามารถทนพิษที่มีความรุนแรงได้ถ้าพิษเนี่ยทนได้มากกว่ามนุษย์อันนี้ไม่แปลกอะไรนะครับเวลาที่แบบเจอกับนาราคุหรือเจอกับพวกปีศาจที่ใช้พิษอะไรบางอย่างอย่างเงี้ยคางโงเมะจะต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะครับเพราะอินุยาฉะสามารถทนพิษได้ค่อนข้างโอเคแต่ทีนี้เนี่ยอินุยาฉะเขามีอีกร่างหนึ่งครับผมซึ่งเป็นร่างมนุษย์ครับถ้าเป็นร่างมนุษย์เนี่ยต้องบอกเลยนะว่าค่อนข้างอ่อนแอคือมันอ่อนแอในเชิงที่ว่าถ้าเทียบกับมิโรคุกับซังโกะอย่างเงี้ยไม่แน่นะว่าอินุยาฉะในร่างมนุษย์น่าจะอ่อนแอกว่านะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงในมุมของความเป็นมนุษย์ที่มีการฝึกร่างกายอย่างเงี้ยก็ถือว่าเหนือกว่ามนุษย์ทั่วไปนั่นเองนะครับผมแต่ว่าถ้าอยู่ในร่างมนุษย์เนี่ยการต่อสู้กับพวกปีศาจก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยแล้วก็ถ้าร่างมนุษย์ก็ไม่สามารถใช้กรงเล็บฆ่าวิญญาณอย่างที่บอกไปได้นะครับแล้วก็ไอ้กรงเล็บดาบโลหิตเมื่อกี้ก็ไม่ต้องพูดถึงครับผมถ้าเป็นร่างมนุษย์เนี่ยอยู่นิ่งๆนะครับผมแค่มีพละกำลังที่เหนือกว่ามนุษย์ทั่วไปแค่นั้นเองครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกนะอาจจะอ่อนกว่ามิโรคุกับซังโกะเสียด้วยซ้ำไปนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งจุดอ่อนของครึ่งอสูรอย่างอินุยาฉะนะครับตัดภาพมาที่เซโชมารุนะครับเซโชมารุถ้าพูดถึงในแง่ของการตั้งรับการป้องกันถือว่าค่อนข้างดีเลยเขาเป็นปีศาจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนื่องจากเป็นปีศาจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคเรื่องของการฟื้นฟูผ่านไปแล้วนะครับก็คือฟื้นฟูร่างกายได้รวดเร็วแน่นอนแล้วก็การต่อสู้กับปีศาจหลายๆครั้งที่เราเห็นเนี่ยเซโชมารุจะไม่ค่อยแสดงเชิงการตั้งรับให้เราเห็นขนาดนั้นเพราะว่าเขาปลิดชีพศัตรูไปซะก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เห็นได้บ่อยๆนะแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยก็คือพิษของนาราคุนะครับหลายๆคนเคยสงสัยไหมว่าถ้านาราคุต่อสู้กับเซโชมารุตรงๆอย่างเงี้ยใครน่าจะเป็นฝ่ายชนะครับเออคืออันนี้ผมพูดกว้างๆนิดนึงนะว่าเซโชมารุอาจจะเจาะเกราะเจาะเขตอาคมของนาราคุไม่ได้แต่ว่าถ้าต้องต่อสู้กันแบบยาวๆอย่างเงี้ยนาราคุก็ไม่สามารถจัดการเซโชมารุได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนที่ไปต่อสู้กันที่สุสานของท่านพ่ออย่างเงี้ยนาราคุเคยใช้พิษเล่นงานเซโชมารุแล้วเซโชมารุไม่เป็นอะไรเลยครับและสิ่งที่น่าแปลกใจก็คือตอนที่นาราคุพ่นพิษใส่เซโชมารุใช่ไหมพวกหินพวกกระดูกที่อยู่บริเวณนั้นอย่างเงี้ยมันละลายไปกับพิษนะครับแต่ว่า เสื้อผ้าของเซโชมารุไม่เป็นอะไรเลยครับเอออันนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นเสื้อผ้าที่คล้ายๆกับเสื้อขนหนูไฟของอินุยาฉะหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับน่าจะมีการทนทานพิษประมาณนึงครับคือร่างกายของเซโชมารุทนพิษอันนี้ผมไม่แปลกใจอะไรแต่ว่าเออฉากนี้ก็น่าตลกดีเหมือนกันที่ว่าเสื้อไม่ละลายไปกับพิษด้วยคือเซโชมารุก็เป็นคนบอกเองครับผมว่าพิษของนาราคุเนี่ยมันเป็นแค่พิษกระจอกกระจอกที่ทำอะไรท่านเซโชมารุผู้นี้ไม่ได้เลยซึ่งก็เคยเข้าใจว่าเขาถึกประมาณหนึ่งนะแต่ว่าต้องบอกว่าร่างกายของเซโชมารุนะครับทนพิษได้ถึงแค่ระดับของนาราคุนะครับในความหมายคือว่าตอนเจอกับมากาซึฮิอย่างนี้เซโชมารุเคยใช้พิษเสียบทะลวงร่างของมากาซึฮิไปแล้วนะครับแต่ว่าพิษของมากาซึฮิน่าจะแรงกว่าครับผมทำให้แขนเซโชมารุเนี่ยโดนพิษเข้าเล่นงานนะแล้วก็ในการต่อสู้กับมากาซึฮิเราก็จะเห็นเซโชมารุเนี่ยเขาได้รับความเสียหายจากร่างกายที่ค่อนข้างเยอะโดนเสียบนู่นโดนเสียบนี่นะครับอ่าซึ่งอันนี้เราจะได้เห็นว่าเซโชมารุได้รับความเจ็บปวดในฐานะที่อยู่ในร่างของที่ไม่ใช่ร่างปีศาจนะครับอ่าอันนั้นก็เป็นครั้งหนึ่งแต่ว่าถ้าเทียบกับของตอนต่อสู้กับอินุยาฉะแล้วเนี่ยคือเหมือนที่ผมพูดไว้ในเรื่องประเด็นของที่ว่าเซโชมารุเปลี่ยนร่างอินุยาฉะไม่มีทางชนะเซโชมารุได้ผมขอยืนยันคำนี้อีกครั้งหนึ่งเนาะเพราะว่าเซโชมารุเวลาต่อสู้กับอินุยาฉะได้รับความเสียหายจากอินุยาฉะล้วนเกิดมาจากการใช้ดาบเขี้ยวอสูรทั้งนั้นเลยครับตอนที่ต่อสู้รอบแรกใช่ไหมโดนตัดแขนไปก็ไปพักผ่อนนะครับผมแล้วก็ยกสามที่ต่อสู้กับอินุยาฉะก็โดนแผลแห่งลมเล่นงานเข้าก็บาดเจ็บหนักเหมือนกันแต่ว่าก็สามารถฟื้นฟูขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วนะครับอันนี้ก็ให้เห็นว่าจุดอ่อนของเซโชมารุนะครับก็คือพิษของตัวมากาซึฮิเองอย่างเงี้ยแล้วก็ดาบเขี้ยวอสูรนั่นเองนะครับเวลาโดนดาบเขี้ยวอสูรก็จะบาดเจ็บหนักหน่อยและทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการพูดถึงภาพรวมการต่อสู้ของอินุยาฉะกับเซโชมารุนะครับสี่ประเด็นอย่างที่บอกไปนะการต่อสู้ระยะใกล้การต่อสู้ระยะไกลการใช้พลังปีศาจแล้วก็ความถึกทนในการตั้งรับศัตรูนะครับซึ่งก็อย่างที่บอกนะดูจากเนื้อเรื่องแล้วก็ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรครับเกี่ยวกับประเด็นการต่อสู้ของอินุยาฉะและเซโชมารุโดยที่ว่าไม่ได้ใช้ดาบใช้อาวุธในการต่อสู้นะครับก็จะตามนี้เลยโดยที่ผมขอยืนยันเป็นครั้งที่สามนะครับว่าภาพรวมที่ผมพูดมาทั้งหมดถ้าอินุยาฉะต้องต่อสู้กับเซโชมารุโดยไม่ต้องใช้ดาบกันอินุยาฉะตายครับผมไม่มีทางสู้เซโชมารุได้แน่อันนี้อินุยาฉะก็ต้องขอบคุณดาบเขี้ยวอสูรนะครับถ้าไม่มีดาบเขี้ยวอสูรน่าจะโดนเซโชมารุเก็บไปนานแล้วนะสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องประเด็นของการต่อสู้โดยไม่ใช้อาวุธของเซโชมารุและของอินุยาฉะนะครับผมมีประเด็นเสริมเพิ่มเติมมีความคิดเห็นยังไงอยากพูดคุยก็มาคอมเมนต์เมาส์มอยกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังและชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ